นักการเมืองที่ทนายแจมชอบที่สุดคือใครครับ
โห ไม่มีที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ต้องเลือกหนึ่งคน
จริงเหรอถ้าต้องเลือกจริงๆเป็นแบบ ผู้นำทางจิตวิญญาณแบบเราก็ต้องเรียกแบบรุ่นแรกเลยอะเนาะคือรุ่นแรกมันก็จะมี พี่เอกแฟนป๊อกใช่ไหมแล้วก็พี่ ช่อใช่ไหมเราเนี่ยว่าเรามองว่าพี่เอกเนี่ยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเราละกันเป็นแบบ ถ้าที่เราพูดตลอดว่าถ้าหลังจากยุคคุณทักษิณมาเนี่ยคุณธนาธรเป็นคนที่เราแบบ เลื่อมใสละกันอีกคนหนึ่ง ทุกวันนี้เวลาเจอแกก็ยังแบบ รู้สึกแบบเขินกันอยู่เลยนะคะทำงานด้วยกันมาพักแล้วนะ <laughs> ยังรู้สึกว่าไปเป็น นักการเมืองที่เราชื่นชอบ เป็นแบบ number ถัดมาจากตอนที่เราแบบชอบการเมืองครั้งแรกคือคุณทักษิณแล้วก็มาเป็นคุณธนาธร คุณธนาธรแล้วกัน
อืม
อืม
ในฐานะที่ทนายแจมเป็นคนที่ชอบคุณธนาธรมากๆเลยเนี่ยครับหลังจากที่เห็นคุณธนาธรร้องเพลงแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
<laughs> วันนั้นที่ไปแบบสัมมนาด้วยกันจะบอกพี่เอกความฝันแจมอะอยากร้องเพลงคู่ด้วยสักเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแบกพี่เอกเองจะช่วยแบกอะไรอย่างเงี้ยแกไม่ยอมแกยังไม่ยอมใจอ่อนร้องด้วยเลย แกบอกเดี๋ยวว่ารอให้ผมกึ่มกึ่มก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งฉันรอไม่ไหวเพราะฉันชอบนอนก่อนไงเราจะเป็นคนที่แบบ กินข้าวเสร็จปุ๊บร้องเพลงสัก3-4 นาทีขึ้นนอนแล้ว เออก็จะปาร์ตี้กันต่อที่เป็นแบบคลิปไอ้ร้องเพลงอ่ะพี่ไม่อยู่แล้วนะพี่จะไปแบบนอนแล้วหลับแล้วหลับเร็วแต่แบบเขาจะอยู่กันตรงแบบดึกๆซึ่งเราก็เลยไม่มีโอกาสได้ร้องกับธนาธรเลยสักทีเหมือนกัน แต่อยากจะร้องด้วยอยากจะช่วยช่วยแบก
<laughs> แบกเสียงเพลง
ช่วยช่วยช่วยตบช่วยตบให้เข้าคีย์อะไรอย่างเงี้ย